ผมไม่รู้นะว่าซองตัวนี้เนี่ยจะได้กลับเอามาขายอีกหรือเปล่านะครับผมและซองตัวนี้เนี่ยก็เป็นตำนานอยู่ในยุคกาลีน่ากันเลยทีเดียวแน่นอนนะผมว่ามันก็คือซองควงแดงตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่ครับผมผมเรียกมันว่าควงแดงนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเรียกว่ายังไงบางคนเรียกควงกาลีน่านะผมในยุคนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าแน่นอนนะผมว่ามันก็คือซองสิบนัดตัวแรกกันนะผมและคลิปเนี่ยนะ
Gonna get up, gonna get up, gonna get up again.
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมมา ตำนานมันยังคงหายใจอยู่นะครับผมมันเป็นซองควงสิบนัดตัวแรกเลยนะผมเป็นซองควงที่ถูกย้อมสีและเพิ่มกระสุน เป็นสิบนัดตัวแรกนะครับผมเออแต่รู้สึกว่าซองควง กาลีน่าตัวนี้เนี่ยจะถูก ยังไงจะถูกย้อมมาจากตัวเอ่อหกนัดนะถ้าจะไม่ผิดเพราะว่าตัวหกนัดเนี่ย เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ดับเบิลยู ใช่ไหมตัวนี้ก็ของกาลีน่าก็เป็น เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ดับเบิลยู จี อาร์ เอส นั่นเองนะครับผมเออคือต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่ ไอ ดี ผมไงเออมันเป็น ไอ ดี ของพี่เต้ยนะครับผมพี่ผมก็ เอ้ยรู้สึกเสียดาย เจมเอามาขายด้วยนะ <laughs> โอ้โหเปิดแล้วรู้สึกสวยแต่เดี๋ยวผมจะปรับภาพสูงๆปรับปุ่มอะไรให้เรียบร้อยผมสับสนนะครับผมจะบอกให้ฉายาไอเทมอะไรก็เหมือนเดิมครับผมนี่ดูความสวยความงามแต่ก่อนถ้าจำไม่ผิดเอ้ยเอ้ยอย่าบังนี่เพื่อนกูจะโยกไงโอ้โห my god เน่หัวแตกถ้าจำไม่ผิดแต่ก่อนนี่มันจะสวยกว่านี้ใช่ไหมแต่ก่อน ตัวปืนลูกซองเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะเป็นสีเงินเงินใช่ไหมเออถ้าจำไม่ผิด เอฟ ซี กับบริบาลใช่ไหมถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยใจเย็นดิ ใจเย็นดิเพื่อน รถไฟไม่มีเนาะ รถไฟเคลียร์ ตัวละนัด คือที่ยิงแรงขนาดนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่า ตอนต้นคลิปตอนที่ผม ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวละครผมเนี่ยจะใส่หน้ากาก พี บี ที เอ็น นะครับหน้ากาก พี บี ที เอ็น ก็อย่างที่รู้ๆนะมันใส่แล้ว damage มันจะบวกสิบ หนึ่งนัดนอน เฮ้ยเอ้าไม่ตายเหรอโดนลัด fuck headshot ไปเด้ ร่วงไปเด้ อยู่ในรถไฟได้แหละมัน มันได้เปรียบที่สุดแล้ว เล่นด่านนี้นี่เข้ารถไฟเลยครับบอกเลยว่าได้เปรียบสุดๆ เจ็บ โอ้โห มาเด้ <laughs> หัวแตกทีมกูเฮ้ยชิบหายแล้วต้องไปเอาโอ้ จะไปเอาซะหน่อย จะไปเอาปืน จะไปเก็บปืนซะหน่อยแหม เดี๋ยวจะเห็นเขาอีกนะตัวเอง สับสนนะเว้ยใครบอกมาโคนี่กูบอกเลยว่า ยังไงอะกูไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดเลยอะ <laughs> สับสนนะเว้ยยิงแบบนี้ใครมันจะเชื่อวะ โอ้เลือดเหลือยี่สิบสี่ไอ้ยี่สิบแปด อย่างไวรอบนี้รู้สึกจะตายไปเอ้ยแล้วมาอยู่อะไรตรงรถไฟเนี่ยโอ้ต้องย้ายแล้วล่ะ โดนยึด โดนยึดครับ <laughs> โดนยึดล่วงครับ โอ้ยโอ้โหโอ้โหแตกคู่เลยจ้า ไปอยู่ตรงไหนให้มันปลอดภัยดีวะฮะ รถไฟรถไฟมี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  มันไม่โผล่วะมันเห็นกูปะเนี่ย สวยเพ่ทำดี ไหนปะ ล่วง ล่วง เฮ้ยสุดหมดโอ้สุดยอดขอบคุณครับ เฮ้ยโอ้โห เพชรเกียร์เด้ง double kill สวย แต่สมัยนั้นนี่ผมบอกเลยว่าตอนเจ้าซองตัวนี้มาตอนแรกๆเนี่ยบอกเลยว่าแม่งสวยจริง มันสวยจริงแล้วมันก็โหดจริง <laughs> มันดูแบบดุดันมากครับ มันไปไหนกันหมดวะ อุ้ยหัวแตก ล่วงไปดิ ลองไปคุยกับล่างมะม่วงก่อนครับ ใจเย็นครับพี่ชาย อืม โอ้โห สองซอมบี้แม่งยิงงัดหัวกูแตกเลย เป็นไงครับตอนนี้เงียบหมดเฮ้ยตัวพริบตัวพริบ เฮ้ยโอ้ สามสิบแปดคิว โอ้ยเหลือสองตัวเอง ดูดิโอ้ โอ้ยทำไมรู้สึกหงุดหงิด แบบยังไงอะแบบจะสี่สิบคิวก็ไม่สี่สิบคิวโอ้ย งึดงึดเลย มา รอบที่แล้วผมเล่นไม่ได้เปิดเสียงดังก็ขออภัยด้วยอาจจะยิงแบบยังไงแบบ ไม่ค่อยสะใจท่านผู้ชมเนาะมาดูกัน ลวง ลวง ต่อเลยด่าน เอ็ม ที เหมือนเดิมครับคือผมพูดตรงๆเลยว่าตอนนี้ผมหาห้องแบบ เล่นแบบยังไงอะวางระเบิดโนซองหรือห้องพวก deathmatch ที่แบบมันไม่โนซองอะ หายากมาก headshot ไป อยู่ไหนเอก โอเค อันน่ะอันน่ะ อันน่ะ อยากดันเข้าไปอยู่ครับแต่ดันเข้าไปผมเจอแต่ตัวกระพริบแน่นอนฮะ บางทีเล่นมันก็ต้องรักษาระยะห่างหน่อย <laughs> ตัวกระพริบอย่างเงี้ยเออ จบเลย อยู่ไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ย อืม โอเค ยังไงดอกนี้เฮ้ย เฮ้ย headshot ดิเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยืนรอกูเลย surprise motherfucker เลยอะ Headshot เดี๋ยว มีคนถามว่าพี่ตาหรอแต่เดี๋ยวพี่ตาขอเล่นเกมก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับโอ้โหหนึ่งนัดนอน หนึ่งนัดนอนหนึ่งนัดนอน เดี๋ยวก่อนพี่ตาขอเล่นเกมก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเป็นโอ้โห ใจเย็นดิ โอ้ยกระสุนหมด ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> อยากได้ปืนลูกซองอยากได้ปืนลูกซองเหลือเกิน เออมาแล้วโอ้โหมาแล้วปืนทิพย์ของพี่ เกินไป ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเกินไปก็กระสุนมันหมดปะวะเออ เดี๋ยวก่อน มันอยู่ไหนหมดวะเนี่ย ฮะ อ๋อ โอเค ปั๊มเลือดก่อนอืม มาผมเล่นไปอยู่ทางซ้ายมันดีกว่ามา เฮ้ย นี่แน่ เจ็บ เจ็บ <laughs> โอ้โหตัวกระพริบ อยู่มุมนี้ไม่ค่อยดีเลยวะ เสี่ยงโดนยิงหัวแตกได้ง่ายๆอย่างกันไม่รู้ นั่นไงหน้ากากกูเด้งแล้ว โอ้ยใจเย็นพี่ ยิงดักเอาน่ะ อุ้ย <laughs> ยิงดักเอาเลยอุ้ย <laughs> เฮ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> ยิงดักเอาเนี่ย อยู่ไหนวะ โอ้โหเรียบร้อย assist เฮ้ยสองสามปี โอ้โหขอยืมก่อนไม่ใช่หรอกกระสุนจะหมดแล้ว กระสุนมันจะหมดแล้ว รีบเก็บก่อน รีบเก็บ แต่ตอนนี้ยังมีโอกาสให้เก็บ โอเคครับตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามที่หนึ่งเขายิงไปสี่สิบสี่ตัวละ อยู่ไหนมันวะ โอ้ยกูโดนหัวเลย โอ้พอถือซองซอมบี้ปุ๊บยิง ยิงใครไม่ได้เลย พอถือซองควงแดงปุ๊บรู้สึกมีพลัง เนี่ยเป็นไงซองควงแดงฆ่าได้ละโอ้โหยังเพื่อน แหมแสดงว่าซองควงแดงมันต้องมีพลังนะฮะมันต้องมีพลังเฮ้ยสกอร์แม่งสูสีเลย ห้าดาวปิดโปหน่อย <laughs> ปิดโปเขาว่าปิดโป Triple kill อยู่ไหนหมดวะ ยิงแกไม่เคยโดนเลย ยิงไม่โดนเลยปะเมื่อกี้โดนหัวเต็มๆเลย โอ้โห กูโดนแยกตลอดเลย อือหือ Headshot ครับเต็มเต็มดอกนี้เต็มหัวเต็มกระบาลกันเลยทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Headshot ครับ คอพับกันเลยทีเดียว ยิงดักเลยนะ
Chain killer.
โอ้ยปั๊มยาก่อนนะจ๊ะเอาเฮือเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ขอใส่โคขอใส่กระสุนกันโอ้โหโหใจเย็น <laughs> อยู่ไหนมาวะเนี่ย ฮะ กลับมาล่ะ อยู่ระยะไกลอาจารย์เปล่า เอาปะล่ะ เฮ้ยไปไหนหมดวะ ไม่อยากเดินเข้าไป ไม่อยากบุกเข้าไปข้างในครับ ตายฟรีแน่นอนบอกเลย ที่หนึ่งยิงไปห้าสิบเก้าตัวแล้วอ่ะโอ้ทุกคน เฮ้ยจะปั๊มยาทำไม <laughs> เมื่อกี้ผมจะปั๊มยานะครับ โอ้โห ผมยิงโดนเขาบ้างหรือเปล่าเมื่อกี้ เฮ้ยขออีกสองตัว สี่สิบคิวพอใจเลยไม่ขออะไรมากโอ้โห เดี๋ยวนะขอบ้างเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เออ พอใจแล้วจ้า สี่สิบคิวหล่อๆเลยจ้า โอ้โห ตัวกระพริบ เห็นไหมเข้าไป ตัวกระพริบเต็มไปหมด ถ้าผมเข้าไปในบ้านไม่รอด <laughs> บอกเลยว่าไม่รอด <laughs> โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะเราจะชอบกันนะหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานกับเจ้า ซองกาลิน่าตัวนี้นะผมในเมื่อผมเปิดของพี่เต้ยแบบนี้ นะครับ ก็คงต้อง นะฮะว่างๆต้องแวะมาเล่นบ่อยๆแล้วแหละนะครับ เพราะว่า มันเสียดายอะตั้งแต่อาร์คบูแล้วเปิดก็ไม่ได้เล่นแล้วของพี่เต้ย <laughs> อันนี้เป็น ไอ ดี ของพี่เต้ยนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อ คนที่เข้ามาดูนะครับผมอาจจะไม่รู้นะครับผมโอเค ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม